ทุกคน ยกเว้นสมชายครับ นะครับ โอ้สีฟ้าครูเห็นหน้าแต่ละคนนี่เอาที่หนึ่งไปเลยไหม ครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ ล้อถอยนะครับล้อถอยหน่อยครับอย่าเลยครับตำรวจจับนะครับเลยเส้นสีขาวที่ตำรวจจับนะ เนี่ยเลยหมดเลย ถอยไปอีกครับถอยไปอีก สีแดงสีฟ้าถอยไปอีกครับ ในกรถอยไปอีกพร้อมยังครับ มีเชือกหรือยังของเชือกหรือยัง สีไหนที่ คนไหนที่ตีเสร็จเรียบร้อยครับออกสนามเลยนะออกสนามเลยนะครับ เข้าใจนะครับพร้อมแล้ว ระวัง
ออกไปเลยครับขี่ไปเลยครับ
มาแล้วครับโอ้โหโอ้โหนายจ้อยไปไหนนายจ้อย
พี่ป้า
เอาละครับเอาละครับเอาละครับชนกันตกครับเป็นทองเป็นหงายโอ้ ดูด้วยครับดูด้วยครับดูด้วยครับสีแดงมาแล้วสีแดงสีแดงสีฟ้าโอ้โหโอ้โหเตรียมเลยนะครับเตรียมเลย
คนต่อไปครับคนต่อไปวิ่งไปครับพี่พาววิ่งไป
ไปครับไป
ตีโหด
ไปครับระวังครับระวังชนกันระวังชนกันเอาแล้ว
ไปข้างหน้าอย่างเดียวไปข้างหน้าอย่างเดียว สีชมพูเปลี่ยนมือครับไปต่อครับ
โอ้โหโอ้โหเสร็จแล้วออกสนามครับเสร็จแล้วออกเลยเสร็จแล้วออกครับออกครับออกครับ ออกครับจะเข้าเส้นแล้วครับสีฟ้าสุดท้ายแล้ว
สีฟ้า
สีฟ้าสีแดงครับยังไงสีฟ้าสีแดงโอ้โห
สีฟ้าเสียหลักครับ
สีเหลืองโอ้โหสีเหลืองมาแล้วสีเหลืองมาแล้วสีแดงสีแดงสีแดงลงเลยครับสีแดงมาแล้วสีแดงมาแล้วสีแดงที่หนึ่ง ที่สองนี่สุรพลวิ่งไปไหนสุรพลวิ่งไปไหน สีเหลืองครับไปเอาล้อมาครับล้อไปไหนครับคุณชูเฮครับ
มาเลยครับแข่งเสร็จแล้วมาต่อได้เลยครับ
แล้ว